โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผม XyCloneZ นี่ครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะทำอะไรนะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้เราก็จะทำคลิปแกล้งแฟนนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะแกล้งแฟนด้วยการทำอะไรใช่ไหมครับทุกคนผมจะไปแกล้งแฟนด้วยการเมินแฟน 24 ชั่วโมงนี่นะครับหรือว่าไม่คุยกับแฟนแล้วกันนะครับอาจจะไม่ถึง 24 ชั่วโมงหรอกเอาเป็น 24 ชั่วโมงในเกม Minecraft แล้วกันนะครับผมนะฮะก็อย่าว่ากันนะครับทุกคนนะอาจจะตั้งชื่อคลิปเวอร์ไปก็ใครชอบคลิปแกล้งแฟนฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คลิปนี้หรือว่าคอมเมนต์คำว่าชอบคลิปแกล้งแฟนด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำแบบว่าแกล้งแฟนคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับมีคนขอมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์นะครับว่าให้พี่เนี่ยแบบว่าเมินแฟนนะครับทุกคนได้เลยนะฮะลองทำดูกันว่าจะสนุกและมันฮาขนาดไหนไปกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยบ๊ายบาย
แฟนคลับ Official
เฮ้ยเคียวยะผมมานะผมมีภารกิจให้คุณทำวันนี้เราสองคนนะคือผมจะทำการว่าผมมี
ไอ้
อ้าวพี่แซมแล้วน้องอ่ะ
mod หนึ่งที่วางไว้คือ เป็นหนึ่งอันนี้ก่อนพี่มี mod หนึ่งใช่ไหมเป็น mod เกี่ยวกับผมทำเกี่ยวกับ mod พืชปะทะซอมบี้ใช่ไหมเคียะวันนี้เราจะทำการสร้างบ้านที่นี่เคียะเห็นไหมบ้านเป็นบ้านร้างใช่ไหมผมว่านะผมอยากให้ทำให้ที่เนี่ยมันกลายเป็นบ้านแบบว่าปกป้องจากพืชนะเพราะว่าเรามี
อ่ะ
mod ที่มันเกี่ยวซอมบี้ผมจะดูว่าซอมบี้เนี่ยมันสามารถทำเขาได้เปล่านะฮะโอเคมาทุกคนครับเริ่มทำกันดีกว่านะครับผมโอเคมาโอเคเราจะ
มีมดอะไรบ้างอ่ะพี่แซม
renovate บ้านหลังไหนดีเอาหลังที่มันสวยๆอะทุกคนนะฮะเฮ้ย
อืม
พี่แซมหลังนี้ไหม
ปั๊บ แค่มาดูดิยะตรงนี้มีซอมบี้ด้วยแค่ดูดิเทีย
เฮ้ยโคตรเท่เลย
เทียป่ะเทียป่ะ
มันเป็นเจอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่พี่
มันคือ texture pack เหรอ มันคือซอมบี้ villager
อ๋อเหรอ
ใช่ มันคือซอมบี้นี่ไง ผมว่าเราเรียนแบบบ้านนี้อ่ะ ผมว่าชอบบ้านนี้มากเลย บ้านนี้ก็มีซอมบี้แล้ว โอเคมา เราจะมาสร้างบ้านเล่นๆกันแล้วกันนะครับ เพื่อความมันนะฮะ โอเค สร้างบ้านหลังนี้แล้วกัน
ตอนนี้เราจะสร้างบ้านแนวไหนอ่ะ
เชิบแล้วก็ทำการวางประมาณนี้นะครับทุกคนเฮียคุณหลบหน่อยผมขอพื้นที่นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อความมันอะไรเงี้ยนะ
ครับ ได้เลยเดี๋ย วผมจะปั่นจากใยก่อน
ได้เลยได้เลยปัดจากใจโอเคปัดเดี๋ยวคุณปัดจากใจผมหน่อยนะผมจะสร้างบ้าน
ให้น้องทำตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะวางรั้วตรงนี้แล้วกันโอเคผมว่าน่าดีมาก
พี่แซมให้น้องทำตรงไหน
ตรงนั้นนี่แหละโอเคสักครู่นะครับทุกคนตอน
อะไรเนี่ย
โอเควางตรงนี้นะครับโอเคพืชอ่ะผมจะได้นะที่เป็นในการ์ตูนหรือว่าเป็นแบบเป็นในเกมพืชปะทะซอมบี้ใช่ไหมเขาต้องแบบมีจะมีรถแทรกเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมรถแทรกเตอร์ใช่ไหมก่อนที่ซอมบี้มันจะเข้าบ้านเราได้ใช่ไหม
ทำตรงไหนอ่ะ แล้วเราต้องฆ่าซอมบี้ข้างในไหมอ่ะ
เราต้องทำการวางนี้เอ้ยเคียฆ่าซอมบี้ข้างในผมหน่อยดิ
ครับ ได้ผมค่ายไงเนี่ย
เดี๋ยวฆ่าเองก็ได้
ได้เลยครับได้ครับผม ได้แล้วฆ่าผมหน่อยเคียเร็วโอเคเดี๋ยวเคียกับปลาเดี๋ยวสักครู่นะผมพี่ไปห้องน้ำไปหนึ่งเดี๋ยวมานะฮะโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมทำการปิดไมค์
เดี๋ยวฆ่าเอง
Discord แล้วทุกคนปิดไมค์ Discord เรียบร้อยแล้วโอ้เลยครับตอนนี้พี่ปาเขาพยายามจะแบบว่าแบบ <laughs> พี่ปาเขาพยายามแบบเข้าหาคุยกับผมนะครับแต่ผมไม่คุยด้วยน่าสงสารจังเลยอ่ะไหนใครคิดใครสงสารพี่ปาไหมครับทุกคนให้แท็กคำว่าสงสารหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อพี่ปาเผื่อพี่ปาเขามาอ่านคอมเมนต์เขาน่าจะได้แบบว่าภูมิใจนะครับแบบมีคนสงสารด้วยนะครับทุกคน ก็แบบทุกคนจะว่าผมนะครับมาแค่การหยอกเล่นเฉยๆนะครับทุกคนนะผมไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงอะไรมานี้ทุกคนนะแค่อยากลองแกล้งเฉยๆนะครับทุกคนโอเคมาแล้วครับทุกคนนะฮะ
พี่แซมที่พี่แซมไป
ว่าไง เฮ้ย
อะไรนะไปเข้าห้องน้ำอ่ะพี่
เคยอะ
อ่ะ
แซมบินทำไมอ่ะ
ทำไม skin คุณสวยยังไงอะเสื้อมันกระพริบกระพริบ
พี่แซม
ไงโคตรเท่
กระพริบอะ ใช่ไหม skin คุณสวยมากเลยอะโอเคเรามาทำบ้านต่อนะทุกคนนะครับประมาณนี้เราทำโครงก่อนนะประมาณนี้นะทำเป็นเสากระโดงอะไรประมาณนี้ทุกคนนะผมว่าน่าเท่มากเลยนะ
ช่วย
ทำเป็นเสามานี้อะเฮ้ยคุณปักกวัก
ครับ
กวาดจากหญ้าในบ้านยังเรียบร้อยยัง
เอาสำเร็จแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมโอเค
สะอาดหมดจด
เนี่ยนะอันนี้คือบ้านของเรานะโอเคครับผมฝากทำบ้านหน่อยเดี๋ยวผมทำการฝากทำบ้านหน่อยครับเดี๋ยวผมทำการวาง
ได้เลย
พวก monster และพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะพวกแบบพืชผักสวนครัวนะทุกคนนะมันมี
โอเค
mod อะไรบ้างนะที่เราทำมา
ได้
mod ดีมากเลยเอ๊ะแล้วเราควรเอาตัวไหนดีปกป้องบ้านดี
ครับ อ่าก็
วอลนัทไหม
เอาไปฝรั่งก่อนไอ้ที่มันตัวใหญ่ๆ
ตายกันนะ
เอ้ยแค่วอลนัทไหมวอลนัทไหมวอลนัท
อ่ะ
เออบอกโอ้โหนะก็ดีนะ
เนี่ยวอลนัทแล้วมาวางยังไงอ่ะผมไม่รู้วิธีวางอ่ะมัน bug หรือเปล่าอ่ะ mod bug ปะเนี่ยเอาเป็นว่าผมค่อยวางที่หลังแล้วกันนะไม่รู้มัน bug หรือเปล่านะครับทุกคนน่าจะวางได้แหละทุกคนนะเฮ้ยมีเหรียญนี่ด้วยทุกคนดูดิมีเหรียญที่มันเอาไว้ซื้อของด้วยครับแล้วก็มีเหรียญที่บอกว่าพวกไอพวกแบบตะวัน drop ด้วยอ่ะทุกคนมันก็ว่าเหรียญแหละแค่รู้จักไหมเนี่ย
อ๋อเหรียญนี่ไงเอาไปซื้อตัวละครอ่ะ
ไปซื้อของใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปูพื้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความสนุกนะไม่ว่าสนุกเพื่อความแบบว่าเป็นชั้นๆนะโอเค
ว่าเดี๋ยวน้องทำเองก็ได้
ครับช่วยผมทำเลยตรงนี้เร็วช่วยผมทำหน่อยได้เลยผมว่าสนุกมากเลยนะทุกคนนะนี่เฮ้ยบ้านเราก็สวยนะครับเดี๋ยวเนี่ยผมว่าคุณกับผมมาดูเดี๋ยวว่ามีซอมบี้ไหนบ้างที่เข้ามาในอัปเดตเวอร์ชันนี้นะ
ได้เลย ครับ
มีน้องด้วย
ดูครับดูกันนี่
ไหนไหนไหน
ดูเดี๋ยวทำไว้ที่ก่อนทุกคนครับทำไว้ก่อนนี่ครับดูนี่อันนี้คือซอมบี้ที่เรามากันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่ามีซอมบี้ตัวไหนบ้างนะฮะครับดูนะเฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
เท่ป่ะเท่ป่ะ
เจอแมน
แค่เท่ป่ะแค่เท่ป่ะ
โอ้ ซอมบี้ตัวนี้โคตรเท่เลยสีดำเม็ดเลย
สีดำเหรอ
ใช่มันมีเลเซอร์
ใช่
ดำม่วงเท่เนาะ
ด้วย
โคตรเท่เลย
เฮ้ยแค่มัน
เลย
มีเลเซอร์ด้วยก็เท่เลยครับดูดิ
โคตรเฟี้ยว
โอเคผมจะฆ่ามันนะชึบนี่ผมจะฆ่ามัน
เห็นไหม
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย มันดูได้เห็นไหม
ก่อน ที่มันจะตายมันจะดูดคนด้วยเหรอ
เห็นไหม ใช
โคตรเฟี้ยว
โคตร่เท่อะใช่ไหมคุณเห็นปะแค่ตัวต่อไปตัวอะไรรู้ไหมเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนตัวไหนเฮ้ย
นี่มันคุณนี่
เฮ้ยโอ้โดดโดด
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
โดด
แค่ว่ามันเท่ปะแค่มันเท่ปะ
โคตรเท่เลย
น่าเท่ปะเท่ปะดูดิ โอ้โคตรเท่อะครับดูดิ
ลุมกระทืบ
ดูน่ากลัว
ดูดิแค่มันดูน่ากลัวมากเลยเนาะ
เออน่ากลัวจริง
ดูเท่มากเลยทุกคนครับคิดว่าเท่ไหมฮะอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเราไปสร้างบ้านต่อจะไปนะฮะ
ได้เลย
แล้วคุณคิดว่า monster ตัวไหนโหดสุดผมว่าเดี๋ยวผมอยากเห็นซอมบี้ว่ะทุกคนเดี๋ยวดูซอมบี้กันนะเป็นไงนะ
ไหนซอมบี้
ซอมเบอร์ไงซอมเบอร์ไงครับมาดูซอมเบอร์เร็ว
ไหนซอมบี
ไหนซอมบองอยู่เด้อ
้
เฮ้ยมันมีซอมบี้อะไรด้วยทุกคนดูดิมี mod อะไรมี mod เยอะมากเลยอ่ะดูเฮ้ย
พี่แซมมีซอมบี้กี่ตัวเอ้ยมี
อุ้ย โอ
นี่
ซอมบี้อะไรบ้างอ่ะ
้
มันซอมบี้ในพืชและซอมบี้นี่ใช่ไหม
ซอมบี้บอสนี่ซอมบี้บอส
มันคือบอสทุกคน
ซอมบี้บอสเหรอ
โคตรเท่อะทุกคนครับดูดิมันคือบอสเห็นปะเฮ้ย
ซอมบอสซอมบอส
มันมีคนขับด้วยอ่ะทุกคนโอเคไหมผมว่านะพวกเราสองคนนะน่าจะสู้พวกมันไม่ได้แน่เลยครับเชื่อผมปะ
มัน spawn มัน
สามคนไม่ใช่เหรอ
spawn บอส
ดูดิแล้วมันกำลังตีกันเองอ่ะโอเคผมฆ่ามัน
ลูกน้อง มัน spawn ลูกน้องมา
สามคน
ผมฆ่ามันผมฆ่ามันนี่คือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
แปลก
ตัวอะไรอ่ะทุกคนมีใครรู้ไหมมันคือตัวอะไรอยู่คอมเมนต์นะฮะมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ดูเป็นเอเลี่ยนนะ
นอนมันคือนอนดิมันนอนกำลังขับอ่ะเอ้ยมันดูเหมือนเอเลี่ยนนะเคียเนาะ
คือเอเลี่ยน
จริงเหมือนเลย
ดูเหมือนเอเลี่ยนมากเลยอ่ะทุกคน
โคคี มันโคคีมันเอดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวมีเดี๋ยวแค่กับปลาเราสักครู่เดี๋ยวมีคนโทรมาครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงมีคนโทรมามีคนโทรมาเอาละทุกคนครับตอนนี้เหมือนพี่ปาเขาเริ่มรู้สึกว่าเริ่มระแวงแล้วเริ่มพูดน้อยขึ้นแล้วผมว่าพี่ปาเขาอาจจะรู้ตัวเลยนะครับว่ากำลังโดนแกล้งหรือว่าแบบผมว่าเขาเริ่มจะแบบว่าแบบสงสารเริ่มเป็นสงสารเลยเขาเริ่มแบบเสียใจแล้วผมว่าเขาเริ่มเสียใจแล้วผมเข้าใจไหมคนที่อยู่ด้วยกันประจำอ่ะทุกคนปฏิกิริยารู้อ่ะพี่ปาเขากำลังเสียใจอ่ะทุกคนกำลังเสียใจว่าทำไมไม่คุยกับเราเลยอะไรเงี้ยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมลองไปเปิดไมค์คุยเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนแบบว่าแบบเมินต่อไปโอเคมาแล้วครับทุกคนแค่คุณตามผมมาเร็วแค่ผมเจอหมู่บ้านฟรีฝั่งนู้นแหละผมว่าเรา
นี่ผม ไหนไหนไหน
ทำฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปไงทำฝั่งนี้เสร็จไปทำฝั่งนู้นต่อไปนี่แล้วเดี๋ยวเพิ่งดูนี่ก่อน
ได้เลย
แค่ดูนี่ก่อนนี่
พี่แซมให้น้องสร้างแบบไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
มันคืออะไรอ่ะมันคือซอมบี้ที่มันอยู่ในน้ำปะ
ใช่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 
ใช่ซอมบี้อยู่ในน้ำ
ใช่ไหมเคียโคตรเท่เนาะ
มาโคตรเฟี้ยวเลย
มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
เคียผมว่านะเราสองคนถ้าผมว่าฆ่ามันจริงผมฆ่าเราไม่ได้แน่เลยนะเราสองคนอ่ะ
สามคนไม่ใช่เหรอพี่
จริง
ดูดิ
แซม
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
โคตรเท่อ่ะ
ไม่ตาย
เราฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็ว
สู้สู้สู้
ตายเร็วตายเร็วซอมบี้
เฮ้ยมันเสกลงมา
เฮ้ยยาซอมบี้เยอะมากเลยเคีย
พี่
เออ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ย
แซม ได้ยิน
มันวิ่งวิ่ง
ไหม
เคียมันมีหลายชีวิตมันมีหลายชีวิตเคีย
อย่าให้มันหนีอย่าให้มัน
พี่แซมได้ยินน้องไหมเนี่ย
ตีมาเร็วตีมาเร็วมันมีหลายชีวิตเคีย
โอ้ยมันสู้
โอ้ยโอ้ย
พี่แซมได้ยิน
โอ้ย
เนาะ
น้องไหม
โอ้ยเคียผมเสียงเกมดังมากอ่ะผมไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลย
เสียงเกมดังมากเลยนะผมไม่ได้ยินเลยเลย
พี่แซม
เฮ้ยมันมีหลายชีวิต
มันมีกี่ชีวิตกันแน่
เฮ้ยแค่มันมีกี่ชีวิตกันแน่แค่
นั่นสิผมก็เฮ้ยมันตายยัง
ตายแล้วเย้
เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
ต่อไปเราไปทำอะไรต่อดี
แค่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ตัวไปตัวนี้เอ้ยมันถือดาบไอติมวอลดาบไอติมวอลแค่
เฮ้ยคุณถาม เอ้ยน่ากินนะไอติมกล้วย
ใช่ดาบไอติมกล้วยแค่
แซมได้ยินน้องไหมเนี่ย
โอ้ยเสียงเกมดังมากแค่ผมไม่ได้เสียงอะไรเลยอ่ะ
เปีย
โอ้
ได้ยินไหม
โอ้ยเสียงดังมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เลย
ใช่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 แค่ข้ามเร็วซอมบี้หมูซอมบี้หมูหน้ามันน่ากลัวมากเลยทุกคนดูดิ
ทำไมไม่คุยกันวะแต่มันไม่คุย
หน้าเหมือนหมูเลยอ่ะโอเคเราข้ามมาทุกคนนี่ตายซะ
อ๋อเหรอได้ยินไหมได้ยินน้องไหม
ตายซะ
ตีตูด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 
ตายซะ <laughs> ตีตูด โอเคครับเราไป
อ่ะแล้วไปไหนต่อ
แค่ดูที่นี่คุยกับบอมเพชรรูปหน้าคนปะ
พี่แซมจะเมินน้องทำไม
ทำไมมัน
เนาะเท่เนาะ
นักปากเท่เท่
โอเคครับทุกคนโอเคเราน่าจะรีวิวหมดแล้วต่อไปตัวนี้ไม่ใช่รีวิวเราจะมาดูนะทุกคนอันนี้ซอมบี้หมูธรรมดาใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนพี่แซมนี่เอ้ยพี่แซม
เอ๊ะเราดูหมดแล้วทุกตัวเนี้ย
ไอ้นี่ทำไม
โอเคเดี๋ยวเรา
พี่แซมเมินน้องอ่ะ
จะไปดูตัวอื่นนะว่ามีตัวไหนที่น่าดูอีกไหมครับทุกคนนะรู้สึกว่ามันจะมีตัวที่แบบว่าเป็นแบบซอมบี้แบบใหม่นะทุกคนนะผมดูแป๊บนึงนี่ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ ซอมบี้แบบใหม่
เฮ้ยครับมีตัวใหม่เต็มเลยดูป่ะ
ไหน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 
ไหนน้องไปดูด้วย
เดี๋ยวนะสักครู่ผมดูก่อนเพราะว่าเราสองคนนะฆ่าพวกมันอ่ะเพราะว่าไม่มันฆ่าได้แน่นอน
พาไปด้วย สามคน
แค่นี้แค่นี้เฮ้ย
เฮ้ย creeper
โอ้ยพี่แซมได้ยินน้อง
เคยครับผมอยากแบบผมจะลอง
อ่ะ
game mode ศูนย์คุณดูนะ
ฮะ
เดี๋ยวลอง game mode ศูนย์คุณดูนิดนึง
อะไรนะ อะไรนะ
ผม game mode ศูนย์คุณดูนะอ่ะ game mode ศูนย์กันแล้ว เอาผม game mode ศูนย์นะเฮ้ยผมเกมเอาผมไป game mode ศูนย์ใครวะ
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
ผมไปเกมเฮ้ยผม game mode ศูนย์ใครไม่รู้แค่อ้าวตาย
อ้าว
เอ้าใครตายอ่ะ
ใครตาย
ไม่รู้เอ้าแค่เป็นคนล่องหนด้วยเห็นปะใช่เป็นคนล่องหน
โหลได้ยินไหม
โอเคผม game mode ก่อนแล้วกันนะผม game mode ทุกคนก่อน game mode ทุกคนก่อนแล้วกันนะครับผมว่านะตายซะ creeper นี่แน่
เปิดตู้ย
แค่ตัวนี้ตัวต่อไปแค่ตัวต่อไปลงแค่ตัวต่อไปนี่อะไรอ่ะ
ฮัลโหลพี่แซม
เฮ้ย
แซม
อุ้ย
ได้ยินน้องไหมเนี่ย
ตัวอะไรระเบิดอ่ะ
ตัว creeper เมื่อกี้อุ้ย
เฮ้ยแค่ตัวโนโกเลมมันกำลังเฮ้ยมันกำลังไปหิมะดูดิ
อุ้ย มันอะไรช่วยเรามันอะไรช่วยเรา
เอาว่าเอาว่าทุกคนเฮ้ยมันกำลังปาทุกคนดูดินี่อ่ะนี่อ่ะ
อุ้ยมาโดนลุมมาโดนลุมมาลุม
นี่อ่ะเนี่ยเฮ้ย3 รุม 1ว่ะ3 รุม 1ว่ะ
เอาว่า1 v 3 1 v 3 อี
ผมว่านะ ถ้าเราสองคนไปช่วยสโนโกเลมผมว่าเราก็แพ้ไปเชื่อผมว่า
เอ้ย
จริงมันมี3ตัวแล้วไม่น่าไหว
เอา มีน้องด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ ตายหมด
นี่ไงพวกเราสามคนไง
แค่ตัวต่อไปแค่ตัวไปนี่เอาตัวอ๋อมันคล้ายๆกันแต่อันนี้เป็น
พวกเราสามคนไง
เบลล่าเกะครับเฮ้ยสองตัวนี้เหมือนเราเลยครับตัวนี้ผมไม่คุณไงเออหน้าเหมือนกันเลยนะ
เออโคตรเท่
เดี๋ยวพี่แซมพี่เกียวจะเมินทำไมเนี่ยฮัลโหล
แกตัวนี้ แกตัวนี้ตัวเอ้ย
เอ้ย
มันกำลังไล่เวทแกตัวนี้
มันปล่อย skill เลย
หน้าตาเหมือนคุณเลยแกดูดิ
โอ๊ย จะไม่เล่นแล้วนะ
หน้าตาเหมือนคุณเลยแกดูดิ
มันมีเกิดใหม่มันมีดูดิโคตรเท่ดูหน้าเย่
จะไม่เล่นแล้ว
หน้าตาน่ารักเหมือนนอนเลยแกมันคือนอนดูดิ
ทุกคนไม่ได้ยินเลยอะทุกคน่ได้ยินไหมเนี่ยทุก
จริงโคตรเท
แกดูแกดูต่อไปแกดู
คนได้ยินไหม
เฮ้ย
แค่นี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
นี่มันแว็กแว็ก
แว็กแว็กเออแว็กแว็กมันคือแว็กมันคือแว็ก
แว็ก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 
ทุกคนได้ยินกันไหมเนี่ยฮัล
เฮ้ย มึง
แว็ก
โหล
เป็นเลยเหรอ
มันปล่อยนะแว็ก
ได้ยินไหม
เฮ้ยมันกำลังโจมตีไหมนะดูดิ
ฮัลโหลได้ยินไหม
เฮ้ยเสียงเกมดังจังเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะหลีกเกมเสียงเกมละเฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเมิน ทำไม
เฮ้ยมันหมุนมันหมุน
เฮ้ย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 หมุนได้โคตรเท่อะ
โอ้ skill โคตร
เอาว่ะเอาว่ะทุกคน
อ่ะ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คไอ้แบ็คมันเอาเรื่องอย่างไรแบ็คมันเอาเรื่องมาแค่ดูดิ
ดูดิสู้มันสู้มัน
โอ๊ย ทำไมทุกคนเมินนะ
เฮ้ยแบ็ค
ทำไมไม่คุยกันเลยคุยกัน
แบ็ค skill มันเท่แต่เราต้องเชียร์ snow golem นะ
เออสนุกเลยมันคือพวกเรา
ใช่ครับไม่ใช่ snow golem ทุกคนนะผมบอกเลยนะการที่
โอ๊ย
เฮ้ยครับมาดูบ้านนี้เร็วมาดูบ้านนี้เร็วบ้านนี้สวยจังเลยอ่ะ
ไหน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 
อันนี้ใครมาช่วยผมสร้างบ้านหลังนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์เลยนะครับผมจะทำดีกับเขาทุกคนเลยนะฮะใครช่วยผมสร้างบ้านหลังนี้นะครับทุกคนเนี่ยใครอุดบล็อกน้ำบล็อกนี้คนแรกคนนั้นเก่งมากเลย
เฮ้ย
นี่ไงอุดละ
เอ้า
เฮ้ยผมอุดเองผมโคตรเก่งเลยฮะ
เออเขาเก่ง
เออผมอุดคนแรกครับผมอยากจะโม้เท่าไหร่นะผมก็แบบว่าเก่งโพดนะครับ
ทำไมอะทำไมต้องทำเป็นไม่สนใจด้วยอะ
แค่ต่อไปนะผมว่าเรามาดูตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแค่ดู
มา
ไหนไหนไหน
ผมมีตัวใหม่เต็มเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับทุกคน
ดูดิ เอ้ยสนใจหน่อย
ตัวเก่าๆเฮ้ยดูตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เรียกมาอ่านคลิปก็อ่านคลิปแล้ว
Piglin
เอ้ยโคตรเท่ดูดิ
ทำไมไม่สนใจ
เฮ้ย
โคตรเท
ถือส่งขวานนะครับทุกคนโคตรเท่ฮะเดี๋ยวผม
่
game mode ศูนย์เคยะดูว่ามันจะตีเคยะไหมครับทุกคนเฮ้ยเคยะมาตี
เฮ้ย
เฮ้ย
มัน
เฮ้ยเคยะมาเตะบอลทอง
ปล่อย skill อุ้ย
<laughs> มาเตะบอลทองเคยะตัวนี้
โคตรเท่เลย
เอ้ยบอลทองมันเหมือนตัวกล่องนั่นนะมันติดตามใช่ปะ
ใช่มันตาม
ดูดิมันเดี๋ยว
มันตามอะไรอ่ะ
มันตามใครมันตามกระต่าย
พี่เห็นน้องไหมเนี่ย
อ๋อ
มันตามกระต่ายเฮียมันตามกระต่าย
โคตรเท่
โคตรเท่อะแล้วตัวต่อไปนะ
รวยไหมเนี่ย
เอาไปละอันนี้เอาไปละ แล้วดูชาวบ้านซอมบี้ชาวบ้านแค่ซอมบี้ชาวบ้านแค่ซอมบี้ชาวบ้าน
เต็มเลยเต็มเลยโอ้โห
โอ๊ยไม่สนใจน้องเลย
<laughs> เดี๋ยวซอมบี้ชาวบ้านเดี๋ยว
มาตีกันเองมาตีกันเองมาตีกันเอง
ซอมบี้ชาวบ้านเมื่อกี้น่ะเดี๋ยว spawn point ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะภายในนั้น TP ทุกคนมานี่อ่ะแล้วก็
โอ้
ทำการ spawn point ตรงนี้โอเค เอ้าไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อ้าวหาย
เอ้าหายหมดเลยคืออะไรงงจังเลยเกม bug หรือเปล่านะวงเกม bug อ่ะดูดิทุกคน
โอ้
ฮัลโหลได้ยินไหม
เฮ้ยยันดู
มันกระโดดเล่น
ซอมบี้กระโดดเต็มเลยอ่ะ
โคตรเท่โดดไปจิงโจ้เลย
ใช่ถ้าเรา snow golem แล้วมาไว้ตรงนี้แค่จะเป็นไงอ่ะ
โหมันสู้แน่เลยอุ้ยมันโดนลุมมันโดนลุม
เอ้ยไม่เล่นแล้วไม่ได้ยินเลยไงไม่สนใจเลย
เฮ้ยแกดูดิโคตรเท่แกดูเอ้ยโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวแกเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแกเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึงโอเคทุกคนครับตอนนี้พี่ปาเขาออกเกมไปแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมว่าพี่ปาเขาบอกเราจะจัดเลยอ่ะทุกคนโอเคถ้าผมขออนุญาตทำการแบบว่าเฉลยเลยกันนะครับผมว่าเดี๋ยวพี่ปาเขาน่าจะงอนมากกว่านี้นะครับขออนุญาตเฉลยแล้วกันนะทุกคนนะอาจจะแก้แป๊บเดียวหรือว่าไปคลิปนี้ว่าไปขออภัยทุกคนเดี๋ยวมันลามมากกว่านี้เดี๋ยวผมว่าผมขออนุญาตทุกคนนะไม่ได้โกเมียนะครับอย่าให้แท็กโกเมียนะเดี๋ยวผมบอกว่าผมโกเมียนะผมไม่ได้โกเมีย โอเคครับโอเคก็สากินที่จบมาคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนเย้โฮบายแค่บ๊ายบายเร็ว
บาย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 
โอเคบายไปคลิปแล้วครับโอเคพี่คลิปละเฮ้ยเอ้ยปลาตามไปไหนอะเอาเกมทำไมอะ
โอ้แล้วพี่แซมไม่สนใจเนาะน้องก็ไม่ เล่นด้วยแล้ว
อะไรพี่คู่คุยกับน้องตั้งนานนี่ใช่ครับ
แล้วมึง
ใช่ใช่
อะไร คุ
แล้วน้องออกเกมทำไม
ยซะที่ไหน
พี่อัดคลิปอยู่น้อง
พี่ไม่คุยกับน้องเลย
พี่อัดคลิปอยู่น้องออกเกมกลางคันไม่ได้ปาซามาจะออกเกมทำไม
พี่แซมไม่ได้สนใจน้องน้องพยายามจะหาเรื่องคุยแต่พี่ก็ไม่คุยกับน้อง
เอ้า พี่เอ้าแต่ในเกมพี่ก็ เอาแต่ในเกมพี่ก็มองหน้าน้องอยู่นะ
ไม่แต่พี่บอกว่าสองคนมีแค่พวกสองคนแต่จริงมันมีสามคนไม่ใช่เหรอ
ก็ เอาพี่บอก 3 คนเมื่อกี้ในคลิปน่ะ
ใช่
พี่โกหก
เอาไม่ใช่ถามคนดูไปเดี๋ยวไปถามคนดูเดี๋ยวเรา
แล้วดู ถามอะไรล่ะ
อะไรพี่ทำอะไรผิด
พี่แซมเมินน้องพี่แซมไม่คุยกับน้องน้องอุตส่าห์คุย entertain คลิปให้มันสนุกสนุก
entertain คลิปเคี้ยวไม่คุยกับคุณปาฮะคุยอะ
เออผมคุยนะ
ผมคุยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็เฉลยแล้วกันนะครับปาครับพี่แกล้งน้องครับผมพี่ทำคลิปแกล้งน้องยังไงล่ะพี่ทำแกล้งคลิปแกล้งน้องมือน้องยังไงล่ะฮ่าฮ่า
ไม่ช อบ
อ้าวไม่ชอบก็ ชอบนะชอบนะชอบหน่อยชอบหน่อย
ไม่ชอบ
ชอบหน่อยเด็กชอบไงคนดูชอบ
ไม่
เนี่ยคนดูชอบเนี่ยคนดูขำกาก
คุยเรา ไป
ไม่
เลย
เลย
นะคนดูกำลังงอนคนดู ครับก็คนดูครับในคนดูถ้าคนดูดูคลิปนี้จบนะฮะทุกคนช่วยพิมพ์คำว่างอพี่ปาหน่อยแล้วกันทุกคนครับผมจะได้ไม่ต้องมางอเยอะนะให้คนดูเป็นคนงอแล้วกันนะเพราะว่าคนดูชอบทำคลิปเก็บคนดูชอบคลิปแกล้งนะคนดูพิมพ์คำว่างอพี่ปาหน่อยแล้วกันนะครับเขียนว่างอพี่ปาแล้วกันนะครับเพื่อพี่ปาเนี่ยเขาได้แบบหายโกรธนะทุกคนนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนแล้วก็ปาราเฟสแล้วก็เคียวยะคุงด้วยกันครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในการคลิปหน้าแล้วกันนะครับพี่ปาบ๊ายบายเร็วพี่ปา
ครับผม <laughs>
มาคุย
คุณแปะ
<laughs> โอเคครับทุกคนครับผมขอตัวลาไปง้อพี่ปาก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคนเฮ้ยช่วยผมคุณช่วยผมง้อเลยครับเอามาคนละ500เลยสู้ของขวัญได้ปะ
คุณโอ้
เดี๋ยวโอเคเอามาคนละ500 บาทเลยผมจะซื้อของขวัญให้พี่ปาเลยโอเคเร็ว
ได้เลย
บ๊ายบายทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ